สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับลาวสามัคคี สามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับก่อนที่จะไปรับ ชมแนวทางใหม่ก็มาฟังคำ เตือนก่อนเนาะนะครับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลข ตัวเลขที่นำมาลงให้นะครับก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับวันนี้ก็เข้าแนวทางใหม่กันเลยเนาะนะครับก็ ตรงนี้ผมยังอยู่ข้างนอกอยู่ไม่ได้อยู่ในห้องอัดนะครับใครที่ดูใบเก่าก็ลองไปแคป คลิปเก่าดูก่อนก็ได้นะครับ มาดูเปรียบเทียบนะครับ ก็มาดูลาวสามัคคีนะครับลาวสามัคคี วันนี้เลขเด่น นะครับผมให้ที่6กับ7นะครับเน้นให้ที่เลข6ครับส่วนตัวประกบ3 4 5ครับ3 4 5ส่วนตัวที่ผมเน้นให้วันนี้ผมเน้นให้ที่ เลข5เนาะนะครับ ขอไปกับเลข3กับ6 3 3ตัวจับที่8 6 3นะครับ ครับต่อที่สามัคคี VIP นะครับวันนี้เลขเด่น <coughs> ผมให้ที่เลข5นะครับ มันได้4กับ5เนาะเน้นให้ที่เลข5ใครชอบเลข4จับที่เลข4ตัวประกบก็890นะครับ ถ้าใครจับ4ก็48 49 40นะครับใครจับ5ก็ผมก็จับให้แล้วเนาะ58 59 50นะครับก็จับ เน้นให้ที่59นะครับ3ตัวก็159นะครับ ครับต่อที่ลาว VIP นะครับลาว VIP เลขเด่นก็ได้3กับ4ก็เน้นในที่เลข3เนาะ เน้นในที่เลข3ส่วนตัวประกบนะครับก็0 1 2นะครับ3ตัว นะครับ ส่วนตัวที่ผมเน้นให้วันนี้ผมเน้นให้ที่30เลยนะครับ ใครชอบ31 32ก็จับเนาะนะครับ วันนี้จับที่30นะครับ3ตัวก็530นะครับ <coughs> ครับก็ตามนี้เนาะใครที่ไม่ได้เล่นไม่ชอบตัวที่ผมเน้นนะครับจับตัวที่ผมไม่เน้นก็ได้หรือว่า จะเอาเลขเด่นนะครับไปประกบกับเลขของท่านก็ได้ หรือว่าจะเอาตัวประกบนะครับไปประกบกับเลขของที่ท่านชอบก็ได้เนาะนะครับก็สามารถนำไปใช้ได้หลายรูปแบบนะครับ ก็แล้วแต่ที่จะเลือกใช้นะครับ แต่แนวทางของผมผมวางตามนี้นะครับใครจะเล่นตามนี้ก็ มีแค่นี้เนาะนะครับใครชอบ เลขเด่นตัวไหนก็จับตัวนั้นนะครับแต่ตัวที่ผมเน้นให้ก็ตามนี้เลยนะครับ ครับใครที่รับแนวทางแคปไว้นะครับ ครับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับในวันที่ 19 เนาะ วันที่ 19 เดือน 1 ครับ 2569 นะครับ พ.ศ. 2569 ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ